ลง ไป
I thought I heard an alarm. Remember, you're trying to avoid detection.
อะไรวะนั่นน่ะ โอ้โหทำลายง่ายๆอย่างนี้เหรอคุณนึกว่ามึงจะไปตัดวงจรเขา เยี่ยมลงไป อะไรวะ อะไรอ่ะ noise maker วิระเบิดทำมือ โอ้โหเอ๊ะระเบิดทำไอ้นี่เปล่า เครื่องอะไรอะทำเสียงอะไร
Remember, if a guard is blocking your way, you can try to distract him.
นั่นน่ะ นั่นแหละ นั่นแหละอยู่นั่นอยู่นั่น เอ้ยมึงจะหันมาทำไม มึงหันมากูชิบหายเนี่ยกูตายเนี่ยโอ้โห เกือบเกือบ โอ้มันต้องเร็วกว่านี้มันต้องเร็วกว่านี้ได้ไม่มีปัญหา อือหือ
What is that?
มึงเสร็จกู เอ้ยชิบหายแทงผิดอือหือดีไม่มีคน รอดรอด <laughs> โอ้โหไฟฟ้ารั่ว อืมโอ้โหตัดวงจรยังไงวะเนี่ยทีนี้ ชิบหายละ อ๋อเข้าใจแล้ว เยี่ยม โอเค กระโดด ปลาได้นี่หว่าลืมลืมไม่ลืมดิไม่ใช่ไม่ใช่ลืมไม่รู้ เฮ้ย เป็นไงเล่า เป็นไงเล่านินจาฮาโตรินะเฟ้ย
Stay alert. A man in black rags was spotted on the ground.
หลบหลบหลบไม่เห็นไม่เห็นหลบหลบหลบ
Who
ฮ่า
The light?
นั่นดิแสงเป็นอะไรไม่รู้อะ
What? What was that?
ไม่รู้เหมือนกันใครอือเรียบร้อย โอ้เก็บศพไม่ได้เซ็งเซ็ง เก็บไว้ในนี้ได้ปะวะ นี่ ลากมา ไม่ได้อะ โอ้โหแม่เจ้า โอ้โหเป็นไงไม่พลาดครับต้องใช้ความรวดเร็วเป็นหลักเป็นหลัก เรียบร้อย <laughs> อะไรวะ เดี๋ยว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 อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว อึ๊บซ่อน เยี่ยม ย่องย่องย่อง จาก อืม ไม่มีเสียง เสร็จกู เฮ้อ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  มึงเป็นลายต่อไป มึงเป็นลายต่อไปอืมอืม จบนะโอ้มันไม่ได้ยาก อืมตัดวงจรซะสิ้นเรื่อง ขึ้นไป อืม
Anyone heard from Toshi? I can't get him on the radio.
วู้ฮู้ อะไรอะ Inside Hands อ๋อเข้ามาใน อะไรอะในที่หลักสำเร็จอะ
The blackout is working. While the guards fuss over that,
อืม
we could slip right by them.
หลอกล่อ ไงดีวะ อ๋ออ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้ว อย่าง ซุ่มซุ่มไม่ได้แดกหรอก อืมเดินกลับมามึงตาย <laughs> เร็วๆดิ เดินกลับมาบอกให้เดินกลับมาไม่มีไม่มี
Must have been him.
เอ้ยไม่รู้ไม่รู้อย่าอย่ามาทางนี้
Where is he?
เห็นไหมน่ะไฟแตกนั่นน่ะ
What the hell was that?
เออนั่นแหละอะไรเกิดเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เหมือนกันเกิดอะไรขึ้นอู่อู่อ่า เพื่อความเนียนครับ ปิดประตูเอาปิด <laughs> กูออกไปก่อน อืม
Hold on. Did you hear something?
ชิบหายแล้วไม่น่าวิ่งเลย
Hold on. Did you hear something?
อย่าหันมาอย่าหันมาขอฆ่าก่อน ไปวิ่ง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 อือหือเฮ้ยอย่า อืม ไอ้นี่อีกตัว
Down.
Damn it. He was a good man.
มึงโทรหาใครมึงโทรหาใคร โทรหาใครเฮ้อเฮ้ออืม ชอบโทรใช่ไหมไม่เปลืองตังค์เลยไง
Hello?
ฮัลโหล
What happened to the light?
โอ้ไม่ถึงเสียงเสียง นี่รัศมีเสียงอยู่นี่
I'm sure there's nothing here. Hold on. Did you hear something?
เสร็จเสร็จไม่พลาด อืม เออ เฮ้ย อืมไม่พลาด
What was that?
เฮ้ยอย่า
Back inside.
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ ชิบหายละ
Damn it, I lost him.
อืม ยังไงมึง อย่าอย่าส่องมาอย่าส่องลงมาอย่าไม่มีใครทั้งนั้น
Hey, come out here.
ไปไปเดินกลับไปเดินกลับไป
Hey! There he is.
เฮ้ยไม่ใช่กู
Damn it, I lost him.
อืมชิบหายแล้ว มันช่างเป็นอะไรที่ข้าลำบากยิ่งนักไอ้พวกนี้
Lost him. We'll report if I regain contact.
แง โอ้โหมาได้ไงวะ
Nothing. Let's move on.
ถามว่าอีกคนนึงมาได้ไง อืมอืมมาได้ไงมึงอะมึงอะแหละ มึงอีกตัวหนึ่งไม่ต้องหนี ไม่ต้องหนี อืมจบ <laughs> รู้จักกูน้อยไปซะแล้ว เฮ้ยชุบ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 อื้อหือแม่งเจ๋ง อือหือ เฮ้ยเฮ้ย อืม เฮ้ยชิบหายอย่าตะโกนอย่าตะโกนขอร้องขอร้องอย่าตะโกนเสียงมันดัง เอาขึ้นทางนี้ได้นี่หว่าอู้อะไรวะเอ้ยอะไรเนี่ย
The master accepts
อืม
any student with the wit
ไป
to uncover him.
อ๋ออ๋ออ๋อเอาผิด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  เอา เออไต่ขึ้นไป เยี่ยมอ่ะ โอ้โห อะไร เนี่ย
Hessian's troops are scouring the grounds,
A Spy of Guard of Steel อะไรอะไรอะไรไม่รู้ของแม่ง
but we can sail right over them. Meet me on the roof.
นะ โอ้โห งง